เลยเป็นกลิ่นน้ำหอมที่ยายชอบด้วยดอกกุหลาบนี้ ไม้เขาปลูกเขาตัดแล้วเขาก็ปลูกทดแทนค่ะ ตรงนี้ ยายจะไปหานั่งตกปลาทางนู้นตกปลาเล่นๆนะคะไม่ได้ตกอะไรหรอก ตกเพื่อความสนุกสนานไอ้นั่นปลาตายนั่นตัวเบ้อเร่อเลย มันปลาอะไรเดี๋ยวยายดูก่อน นี่ค่ะ ปลาอะไรก็ไม่รู้ นั่นอยู่ตรงนั้น ปลาไอ้นั่นน่ะคล้ายๆกับปลาไอ้ ปลาอะไรนะ คล้ายๆกับปลาอะไรนะ คล้ายกับปลาอาเว่นน่ะ แต่ปลานี่เนื้อปลาแพง เมื่อวานยายก็ซื้อไป2 ชิ้นชิ้นละ9 ยูโร คือว่าตัวหนึ่งอ่ะก็20 ยูโรว่างั้นเถอะ มัน9 ยูโร 99 เซนต์ มันแล่เสร็จแล้ว มันฟิแล่เสร็จแล้ว ก็ตัวหนึ่งก็ ตีว่า20 ยูโร นี่ค่ะ พวกเศรษฐีเขาจะเป็นกันอย่างเงี้ยเอารถมาจอดแล้วก็มีที่เรือมาจอด เรือจอดตรงนี้เขา มีที่เช่านะคะเขาเช่านะคะ เขาไม่ได้จอดฟรีค่ะ หลายอาทิตย์แล้วยายไม่ได้มาทางนี้ ยายมาตั้งแต่ตอนที่ยายก่อนกลับไทย เนี่ยดอกอันนี้สวยนะคะมันจะเหมือนดอกสโหน แต่นี่มันออกหมดแล้วนะคะมันเหมือนหรือมีแต่ฝักมัน จะเหมือนดอกสโหน อันนี้ฝักมันนะคะ แต่ว่ายายดูคลิปของ คนไทยอยู่อีกประเทศหนึ่งอ่ะ เขาบอกว่าเป็นดอกสโหน สโหนบ้านเขา แต่ยายก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้โห วันนี้วันเสาร์ รถเยอะเป็นพิเศษ รถเยอะเป็นพิเศษ ทั้งรถทั้งเรือนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เขาวันหยุดเขามีรถ เขามีเรือจอดตรงนี้นะคะ เขามีเรือจอดตรงนี้ เขาก็จะไปเที่ยวเกาะค่ะ เขาจะไปเที่ยวเกาะ ไปเที่ยวเมอร์กี้เขา ไปเที่ยวเมอร์กี้ ไปเที่ยวบ้านพักต่างอากาศอะ เนี่ยค่ะ ยายไม่ได้ถ่าย นั่นนะคะ <coughs> ยายก็จะไปเรื่อยๆ เดี๋ยวยายจะไปตรงที่น้ำไหล โอ้ย มีหนอนด้วย นี่ เห็นไหมคะ นี่มาสำหรับเขาที่จอดเรือนะคะ ที่จอดเรือ ที่จอดเรือ นู่นน่ะยาย ถ้ายายเอารถมายายก็จะไปฝั่งโน้น ฝั่งโน้นมันมีที่ตกปลานะคะ มีที่ตกปลา นี่ค่ะ รถเยอะ รถมาจอดเยอะ ตรงนั้นไปนั่งไม่ได้ เพราะว่ามันนั่น นี่ เห็นไหมคะ บางคนก็กลับกันแล้ว โอ้ อันนี้เดี๋ยวต้นอะไรนะ เดี๋ยวก่อน ต้นดอกอะไรนะเนี่ย เยอะแยะเลย เห็นไหมคะ มันแห้งแล้ว มันมีดอกแล้ว นั่นก็ต้นกุหลาบ ก็มีแค่นี้แหละ ยายก็ไม่มีอะไรหรอก ก็ไปของยายเรื่อยๆ ทำแล้วไม่ได้เงินได้ทองอะไรหรอกก็ทำถ่ายไปแก้เหงา เดี๋ยววันจันทร์ หรือเปล่า วันจันทร์ จะไปนู่นไปโกวาล่า ไปหาถ่ายแถวโกวาล่า ออกต่างจังหวัด ไปต่างจังหวัด ไปต่างจังหวัดนะคะ โอ้โหนั่นเรืออะไรนะ ที่ยายมาตอนนั้น